สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ่อกันนึงเก่าครับวันนี้ผมอยู่กับฮ้อยขวัญนะครับบ้านกระนวน อ่าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ เอาเพิ่นมีควายงามๆมาเปิดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะเอาไปไปเสียเวลาไปเบิ่งไปชมเลยครับสวัสดีครับฮ้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาแม่นี่เป็นสูงเท่าไหร่ครับนี่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
สูงร้อยสามสิบสี่บวกลบเนาะครับนี่ครับพี่น้องครับเบิ่ง
ครับผม เนี่ย
นะครับ
รถถังรถถัง
รถถังใหญ่
อืม
รถถังใหญ่นะครับพี่น้องครับ
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องเบิ้งเอาเบิ้งทงเบิ้งทงน่องทงขาเพิ่นขาว แข้งขานะครับเนาะนี่พี่พี่น้องครับขาวๆนะครับ แดดบ่เอ่อผมบ่ค่อยมีก็เลยมาแหย่ตรงแค่นั้นจังหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้องเอา มานี่ให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับเออเบิ้งได้เลย
เพิ่นกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้อง
กำลังจะขึ้นนี่ครับ
ครับ
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
อย่างอื่นดีเบิด
ดีเบิด
อืมอย่างอื่นดีเบิดมดลูกให้ดีเบิด
ดีเบิดครับ
พร้อมสิผสมนะครับเนาะ
แม่นครับพร้อมผสมนี่
พร้อมสิผสมผมพร้อมเบิ้งหางเด้อพี่น้องอ่า
เป็นหนหนมือนี่กำลังยีคืน
หนๆนะครับสิขึ้นแล้วพี่น้องหมอตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรวจให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีลูกกี่ตัวแล้วครับนี่ครับ
ลูกแรกครับลูกสองครับไปผสมเอา
ลูกสองไปผสมเอานะครับ
นี่เบื้องเขาครับ
ไปลูกตัวนึงมาแล้วเอาเอาเบื้องหน้าเบื้องเขาแน่ครับ
แม่น เบื้องเขาแก้นี่ลูก
นี่นี่
ลูกตัวหนึ่ง
มีอย่างก็ธรรมดาสิครับนี่
ถัดมาแล้วครับ
มองใดก็ นี่ เอาให้พี่น้องเบื้องนี้เอาพี่น้องเบื้องหู
อยู่หูเด้อพี่น้องนี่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 
นี่นี่มีธรรมดาพร้อมนะครับเด้อนี่เบื้องหน้าเบื้องตา
ของเพื่อน
ตาแต้มอยู่
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เออตาแต้มแก้มจ้ำนะครับหน้าตาเพิ่นสวยเพิ่นหนจากหน่อยเพราะเพิ่นขึ้นเนาะ
ชัดครับ เพิ่นขึ้นครับ
โอ้มันขึ้นเนาะครับเนาะอืม
ผู้ใดอยากได้เอาไปผสมเอา
ไปผสมเอานะครับเนาะไปผสมเอาเพราะตรวจเรียบร้อยแล้วดีเบิดเด้อพี่น้องเด้อดีเบิดนะครับเนาะ
ดีครับดี
แข่งขาดีคือเก่ารับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ
รับประกันทุกอย่างนะครับ
รับประกันขาทุกขาถอนเก็บแข้งเก็บขาครับ
รับประกันขาทกขาถอนบ่พอใจก็แก้ขึ้นมานะครับเนาะ
นี่ละ
<laughs> มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อ
ผมเป็นรถไฟเด้อแต่มันยาว
มันยาวนะครับพี่น้องครับคุณ เอาเบิ้งละเอียดคุยความเพลินเนาะให้เบิ้งให้เบิ้งละเอียดนะครับ
เอา นี่
สวยๆนิ่งๆลูกนิ่งๆเอานี่เบิ้งเลยครับพี่น้องเบิ้ง
ครับ
ควันเพลินเนาะครับ ตัวจริงใหญ่ก็ครับเด้อตัวจริงใหญ่ในกล่องอาจสิบ่ใหญ่ซ้ำใดแต่ว่านี่เบิ่งตัวจริงเนาะถ้าบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังถ้าบ่มีเวลาก็มาอ่าวิดีโอคอลกับเจ้าของเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
นี่ละ
วิดีโอคอลเพิ่นของเพิ่นได้นี่ครับเป็นมีนำเสนอ ทีมงานสามก้อนเสา
อืม
ทีมงานสามก้อนเสาคือเก่าคือคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับพี่น้อง
เหมือนเดิมเจ้าเก่าขายไว้
ขายไว้อย่างเดียวนะครับ
ขายไว้คือเก่า
เน้นไว้เน้นขายไว้
<laughs>
กำไรนิดหน่อยช่างมันเนาะครับให้
นิดหน่อยช่างมัน
นะครับแบ่งปันนะครับ ขาย บ่ได้ขายแพงคือยังผู้อื่นเพิ่นเอ้ยพี่น้องครับขายถูกๆนี่แหละครับ
นี่ละ ผู้ใดโทรมากันว่าขายไปตัวนั้นขายแล้วเอ้ามึงเจ้าคือขายไว้แท้ผ่านว่าอีกละ
เออ
โอ้ว่าท่านจะว่าขายไว้ติเนาะ
เออ เน้นขายไว้เด้อพี่น้องเด้อเน้นขายไว้นะครับนี่หน้าตา
ซื้อก้อนได้ก้อนครับ
ครับซื้อก้อนได้ก้อนนะครับเฝ้าโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาพี่น้องมาเบิ่งปุ่น
เอานี่
โอ้โหพาวเป็นปุ่นโอ้พาวใหญ่
เบิ้งเพิ่น
โอ้พาวใหญ่อันนี้เขาตรวจเรียบร้อยนะครับตรวจเรียบร้อยแล้วรับประกันให้เลยรับประกันให้เลยนะครับตรวจให้เรียบร้อยหมดลุงหมดลูกนะครับถ้าพี่น้องจะไปตรวจอีกก็ได้นะครับถ้าบ่สบายใจก็ตรวจอีกก็ได้แต่ว่าเขาตรวจให้แล้วนะครับ
ตรวจครับตอนเมื่อเช้านี่ ครับ
ให้หมอตรวจให้แล้วหูมันมาฟ้อนล้ำที่หูมาฟ้อนล้ำนี่
เบิ้งหน้าเพิ่นครับ
นี่นี่หูมันฟ้อนล้ำที่
อืม
หูมันบ่มันก็ออกไป <laughs> มาหันก็เบิ่งอยู่ก็ฟอนรับโอ้อย่างนั้น
เบื้องตาครับ อัตลักษณ์ดีเด้อครับตัวนี้
สวยสวยสวยเนาะครับเนาะบนนะตาเตรียมแต้มจำอยู่นะครับ
ตาแต้ม แต้มจ้ำอยู่
ได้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 นะครับ
ครับ
สวยอยู่สวยอยู่ เบิ่งตรงน่องขาวตรงข้างขาวอยู่ครับเนาะ กำไรหลังนะครับนี่กำไรมีอยู่นะครับอ่างใหญ่นะครับใหญ่เงา อ่างใหญ่เงาใหญ่เงาได้อพี่น้องเด้อคุณ
นี่เงาครับ
พี่น้องก็ว่า เป็นแม่นี่ก็เป็นแม่สวยอีกแม่หนึ่งนะครับเนาะที่จะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปเนาะครับเอาฝากเบอร์โทรแน่หน่อยครับ เอาเบอร์โทร
เปิดโทษสิครับ
เอาเลยเอาละบอกราคาไปเลย
บอ
โอ้ยราคาที่จะบอก
อุ้ยกับบอกนี่เวลาเนาะ
โอ้ยฝอยทำปันเอ้ยพอเลย เอาแต่ฝอยเอา
<laughs>
เอาบอกเบอร์โทรครับไอ้ไอ้ราคาเนี้ยมันนี่
ราคาเปิดไว้แปดสิบห้าครับ
ไปไปแปดสิบห้าไปไปซื้อดอก
เปิดไว้ซื้อต่อได้เบิดมือเบิดคืน
ตัวเด็กเขา นะตัวเด็กคือเก่าว่าจะบ่คันเว้าอีพอเล่าว่านะครับอีพอเล่าว่าต่อได้เบิดมือว่าจะบ่คันเว้ากับข่อยเล่าว่า
อืมมาแต่ว่าขันเมา เบิดมือเบิดคืน
เอาเบอร์โทรนะครับเท่าไหร่มานี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่สาม
สี่สี่สาม
สองสองหกเจ็ด
สองสองหกเจ็ดนายห้อยขวัญเนาะครับเนาะนายห้อยขวัญโทรก่อนได้ก่อนนะครับเนาะอันนี้ผม
ครับ โทรก่อนได้ก่อนซื้อก่อนได้ก่อน ปฏิว่าเจ้าคือขายไว้แท้ปฏิว่าเอ้า
ก็สิฟ้าไปลงให้พี่น้องนี่ครับ
จังว่าสายยาขายไว้เนาะ
เอายางเบิ่งเบิ่งเนี่ยยางเบิ่งรอบนะครับยางเบิ่งรอบเนี่ยลูก
ครับ
เอายางเบิ่งนั่นการยางนะครับเนาะแข้งขาดียางดี นี่นี่พี่น้องเด้อยางให้เบิ่งนะครับ ไม่มีตำหนินะครับการตำหนิทุกอย่างคือเก่าจนกว่าพอใจ
ครับ
คุณเชิด มันขึ้นแล้วเด้อพี่น้องขึ้นแล้วแม่นบ่ขึ้นแล้วนะครับเนาะ
ขึ้นครับขึ้นกำลังที่ขึ้นครับ
กำลังจะขึ้นแล้วนะครับเนาะไปกับท่านดวงผสมได้เลย
แม่นครับ
เพราะว่าเขาตรวจแล้วนะครับเนาะครับกันคือเขา
เพราะว่าต้องเอาไว้ในคอก ผูกไว้ว่าได้เพิ่นแลน
อื มเรียน บางมือสอบกับไอ้อันอยู่อันตัวน้อยๆก็มาดมเนาะครับดมเพชรมันอยู่เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับเบิ่งเพชรมันกันนะครับเนาะ เอาสำนีก็เพียงพอแล้วนะครับเนาะฝากพี่น้องไว้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้องเด้อนะครับโทรเบอร์นั่นละโทรเบอร์ฮ้อยขวัญนะครับเนาะหรือเบอร์พอไกลก็ได้หรือเบอร์ฮ้อยขวัญเนาะ
ครับ ได้คือเก่า
คือเก่าคือเก่านะครับเนาะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไปผิดครับครับ